สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีทรงตั้งปริญญาธรรม3ประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรคณะสงฆ์หนใต้วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาจัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารอเนกประสงค์รวยอัศจรรย์ทันใช้ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและพิธีเปิดป้ายวัดใหม่ด้านวัดภาวนาเกาลูนจัดทอดผ้าป่าและพิธีถวายกองทุนอุทกอัคนีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคของวัดภาวนาเกาลูนติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ FM 102.25 MHz และ AM 1521 kHz ด้วยนะคะ
วันนี้เราก็มีกิจกรรมข่าวสารงานบุญทางพระพุทธศาสนามากันหลายข่าวเลยค่ะ มาติดตามกันที่ข่าวแรกนะคะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีทรงตั้งปริญญาธรรม 3 ประโยค และพิธีมอบประกาศนียบัตรสำหรับประโยค 1-2 แด่พระภิกษุสามเณรคณะสงฆ์หนใต้ สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีทรงตั้งปริญญาธรรม 3 ประโยค และมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ ณ วัดกระพังสุรินทร์ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โดยมีพระภิกษุสามเณรที่เข้ารับมอบพัดปริญญาธรรม 3 ประโยค และปริญญาธรรมประโยค 1-2 จำนวน 135 รูป ซึ่งในโอกาสนี้นายพนมสอนศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวถวายรายงานโดยสรุปดังนี้ การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีคือการเรียนการสอนรวมถึงการศึกษาค้นคว้าจดจำและการทำความเข้าใจบรรดาคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ได้ถูกจารึกไว้เป็นภาษาบาลี การศึกษาภาษาบาลีของพระภิกษุสามเณรจึงนับได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จากนั้นสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอให้พระภิกษุสามเณรโปรดสนใจพระบาลีให้มากๆให้อดทนอย่าไปท้อถอยให้รักษาพระบาลีไว้จงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้มากๆให้รักษาศีลให้ดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้เน้นให้ประชาชนตักบาตรในช่วงเข้าพรรษาด้วยอาหารที่มีคุณภาพเน้นผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่ดีของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ นายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจะมีประชาชนทำบุญตักบาตรและปฏิบัติธรรมมากกว่าปกติซึ่งประชาชนนิยมนำอาหารมาทำบุญตักบาตรส่วนใหญ่มักจะเน้นที่ความน่ารับประทานความอร่อยแต่ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์และโทษของอาหารที่นำมาถวายเพราะจากข้อมูลจากการเจ็บป่วยของพระสงฆ์ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์พบว่า ในปี 2556 มีพระสงฆ์มารับการตรวจรักษา 71,037 รูปป่วยด้วยโรคเบาหวาน 5,090 รูปคิดเป็นร้อยละ 7.17 โรคความดันโลหิตสูง 5,472 รูปคิดเป็นร้อยละ 7.70 ภาวะไขมันในเลือดสูง 7,315 รายคิดเป็นร้อยละ 10.3 ด้านนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าการตักบาตรพระสงฆ์ในปัจจุบันควรตักบาตรด้วยอาหารที่ป้องกันโรคได้แก่อาหารที่ลดความหวานมันเค็มงดอาหารหมักดองควรถวายอาหารที่มีกากใยสูงไขมันต่ำเช่นข้าวกล้องผักผลไม้สดรสไม่หวานซึ่งนอกจากประชาชนจะตักบาตรด้วยอาหารป้องกันโรคแล้วพระสงฆ์สามเณรควรปฏิบัติตนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคด้วยการดูแลตนเองให้มีวิถีชีวิตที่มีความเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆเช่นการทำความสะอาดวัดการเดินระยะใกล้แทนการนั่งรถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลดอาหารหวานมันเค็มหมักดองโดยเฉพาะอาหารเค็มและควรได้รับการตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีค่ะ
มาติดตามภาพกิจกรรมงานบุญของเมื่อเช้านี้นะคะ ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย เช้าวันนี้ณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาทแก่นาคธรรมทายาทมีใจความว่าขออนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาททุกท่านที่ได้ตัดสินใจบวชในครั้งนี้ เพราะการบวชในพระพุทธศาสนาถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นการยกตนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย
เป็น
และที่สำคัญการบวชในพระพุทธศาสนามีเป้าหมาย
ส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยที่เรียกกันว่าสังฆ
มีวัตถุประสงค์หลายประการซึ่งในประเทศไทยแต่โบราณกาลการบวชนั้นเป็นการบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามา
รัตนะ เรียนเชิญนาคธรรมทายาทรับกรรมพร้อมกันสัก
นอกจากนี้ยังเพื่อฝึกฝนตนเองได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องและดีงาม ส่วนภาคบ่ายนาคธรรมทายาทประกอบพิธีขอสรณคมและศีล พิธีขอนิสัย จากนั้นพระอุปัชฌาย์ได้กล่าวอนุโมทนา และให้พรแก่สามเณรเพื่อที่จะได้เรียนรู้และฝึกฝนตนเอง ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทในแต่ละศูนย์อบรมทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยจะจัดพิธีบรรพชาขึ้นในวันนี้นะคะณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีซึ่งในวันนี้ค่ะ DMC News ก็ได้นำภาพพิธีขอขมาของโครงการบวชนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ พระเดชพระคุณพระเทพรัตนากรเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยของศูนย์อบรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณวัดพนัญเชิงวรวิหารโดยคณะเจ้าภาพนาคธรรมทายาทบิดามารดาผู้ปกครองและสาธุชนได้พร้อมใจกันร่วมขบวนเวียนประทักษิณเพื่อให้เหล่านาคธรรมทายาทได้ตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยและกล่อมเกลาจิตใจนาคธรรมทายาททุกท่านที่ได้สละความสุขทางโลกมาบวชทดแทนคุณบิดามารดาในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีวันทาสีมาพิธีมอบผ้าไตรคุณธรรมซึ่งได้รับคัดเลือกจากพระอาจารย์ในเรื่องคุณธรรมต่างๆพิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทว่าการบวชนับเป็นเรื่องที่ดีมากที่ครั้งหนึ่งของท่านชายจะได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาและการบวชครั้งนี้นับเป็นบุญกุศลมากเพราะเป็นการบวชเป็นหมู่คณะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้เวลาหลังจากนี้ให้คุ้มค่าด้วยการศึกษาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนสำหรับบรรยากาศในพิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตรในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่นาคธรรมทายาทเองรวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติสนิทมิตรสหายที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ทุกท่านและได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกตื่นเต้นและปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นบุตรหลานของตนตัดสินใจบวชพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะได้บำเพ็ญสมณธรรมต่อไปค่ะ
มาติดตามข่าวการสร้างบารมีในภูธรกันบ้างนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารอเนกประสงค์รวยอัศจรรย์ทันใช้ค่ะ พระอาจารย์พรหมสารอภิวัฒโนประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้และประธานจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารอเนกประสงค์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ซึ่งพระอาจารย์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นท่านได้เมตตาแสดงธรรมโดยมีใจความว่าสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบันน่าเป็นห่วงมากเพราะจำนวนวัดร้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพุทธบริษัทแตกสามัคคีห่างเหินจากการเข้าวัดปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญโดยเฉพาะในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พวกเราอาศัยอยู่ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้น มีกลุ่มคนไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนามากมายมุ่งคอยทำร้ายรังแกและกลั่นแกล้งชาวพุทธให้เกิดความเดือดร้อนสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินทำให้เกิดความหวาดระแวงกลัวภัยและเริ่มหมดกำลังใจในการรักษาพระพุทธศาสนา มีการอพยพย้ายถิ่นเป็นจำนวนมากวัดจึงร้างเพิ่มขึ้นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชาวพุทธค่อยๆจางหายเป็นสัญญาณอันตรายที่เราจะนิ่งดูดายกันไม่ได้อีกแล้ววันนี้ทุกท่านได้มาพร้อมเพรียงกันณบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อสั่งสมบุญใหญ่สถาปนาอาคารอเนกประสงค์รวยอัศจรรย์ทันใช้เพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับการสร้างบารมีของผู้มีบุญจำนวนมากที่หลั่งไหลมาสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรอารีทองแก้วและกัลยาณมิตรสมบูรณ์เพชรแก้วนำกล่าวคำถวายผ้าป่า และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมสาธุชนที่มาร่วมงานต่างปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนในการสถาปนาอาคารอเนกประสงค์รวยอัศจรรย์ทันใช้เพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับผู้มีบุญที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้
และทางมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายนะคะก็ได้มอบกระเช้าแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์โดยมีนางสาวเจริญศรีหงส์ประสงค์ผู้อำนวยการส่วนสื่อข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบ จากนั้นคณะทีมงานได้เดินทางเข้าพบนายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์พร้อมนำหนังสือธรรมะ DVD ประมวลภาพเดินธุดงค์ธรรมชัยมอบเป็นของที่ระลึกพร้อมกล่าวแสดงความยินดีและขอบคุณที่ทางสถานีได้ให้การสนับสนุนและประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของทางวัดพระธรรมกายมาเป็นอย่างดีอาทิโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 2 โครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเป็นต้นค่ะ
ในการก้าวเข้าสู่ทีวีเพื่อสาธารณะนะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT เราก็ ตั้งเป้าที่จะเปิดพื้นที่นะครับในการที่จะรับฟังความคิดเห็นประชาชนรายการที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มากขึ้นให้ครอบคลุมทุกกลุ่มองค์กรนะครับไม่ว่าจะองค์กรเพื่อศาสนาองค์กรเพื่อสาธารณกุศลใดๆเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีงบประมาณก็ไม่เป็นไรมาคุยกันได้เรายินดีนะครับที่จะจัดสรรเวลาให้ทุกภาคส่วนได้มีโอกาสในการที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์หรือได้แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อมวลชนที่เรียกว่าเป็นสื่อเพื่อสาธารณะอย่าง NBT ของเรานะครับตั้งแต่ก้าวนี้ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่ที่เราจะ ปวารณาตัวนะครับเพื่อทำงานเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเพื่อสาธารณะอย่างแท้จริงครับ
เราไปติดตามข่าวการสร้างบารมีในต่างประเทศกันนะคะ หลายศูนย์สาขาก็มีกิจกรรมงานบุญมาให้เราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมงานบุญที่โซนอเมริกานะคะที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาและที่โซนเอเชียที่วัดภาวนาฮ่องกงติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ภาคเช้าพระครูวิเทศปัญญาพรนำนั่งสมาธิก่อนที่จะเป็นพิธีเปิดงานโดยดร.สิทธิ์ชัยสุโรจน์ต่อด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์9รูปนำโดยพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมกวีเจ้าอาวาสวัดพุทธานุสรณ์จากนั้นเป็นพิธีเปิดป้ายชื่อวัด Dhammakaya Meditation Center Silicon Valley โดยมีประธานบุญพิธีกดปุ่มเปิดป้าย 36 ท่าน ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 27 รูป ช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีภาคพื้นอเมริกา โดยมีกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปียเป็นประธาน ส่วนพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมมีกัลยาณมิตรศรีรัตน์แมคแลนแนนกัลยาณมิตรอรุณีอังสิริลาวันและกัลยาณมิตรสุมนพุทธาพิทักษ์กุลนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีสักการะบูชาดวงแก้วสำเร็จโดยมีกัลยาณมิตรนายแพทย์มนัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมเป็นประธานวางดอกไม้และปิดทองก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ปิดทองดวงแก้วสำเร็จและรับของที่ระลึกด้วยความปิติเบิกบานในบุญกันทุกคนด้านวัดภาวนาเกาลูนได้จัดพิธีทอดผ้าป่าภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนสำรวมกายวาจาใจหลับตาทำสมาธิเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นเมื่อใจใสสว่างดีแล้วกัลยาณมิตรสวายมลิวันและกัลยาณมิตรหลินเหงาพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญจะได้ร่วมบุญถวายทองคำเพื่อหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารองค์ที่ 7 จากนั้นกัลยาณมิตรลำพรวนพุทธรัตน์และกัลยาณมิตรสมฤดีการสารได้เป็นประธานและนำกล่าวคำถวายกองทุนบวชพระภิกษุนานาชาติเพื่อสนับสนุนกัลยาณมิตรชาวฮ่องกงที่จะไปร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทณวัดพระธรรมกายประเทศไทยและกองทุนอุทกอัคนีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคของวัดภาวนาเกาลูนพร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรลำพรวนพุทธรัตน์และกัลยาณมิตรสมฤดีการสารนำกล่าวคำถวาย
เราก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนนะคะที่ส่งภาพกิจกรรมดีๆมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะช่วงนี้ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะมีพิธีตักบาตรพระถึง 3,000 รูปเลยทีเดียวค่ะในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
21 กรกฎาคม 2556 เวลา 6 นาฬิกานะคะณบริเวณถนนสายคู่หน้าพระมณฑปวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816656873 และ 0819475539 ค่ะอย่าลืมสวมชุดสีขาวเพื่อรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธกันนะคะ
ทั้งหมดก็เป็นข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าหากท่านใดพลาดการรับชมสามารถติดตามได้ที่ www.facebook.com/tvdmcnews ค่ะหรือว่าท่านใดจะส่งข่าวมาเพื่อออกอากาศนะคะก็สามารถส่งข่าวบุญมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News ลงแล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณพัชราสวัสดิเวทินดิฉันสุชาดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงาน DMC News ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ